คำนี้เพลงอะไรสำหรับคำแรกนะคะ ฟ้า
ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ วัสันต์โชติกุล
เออ อ่ะ
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ฟ้า Tattoo Colour
อ่ะ พี่หลิง
หลิงด้วยเหรอฟ้ารักพ่อ
โอเค ได้เลย คำที่สองนะคะ ยิ้ม
ยิ้มสิยิ้มสิผู้ชมไล ยิ้มให้เบิกบานสลานและเลื่อนสุขสม
อะไรอ่ะ
รวมดาวสาวสยาม
คืออะไรอ่ะ
ก้อยก้อยกับชัดเก็ต
คืออะไรอ่ะเพลงรายการเหรอ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียวสครับ
เอ
เอ้อ
ย
ยิ้มยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง
ร้องไห้กับตัวเองเออ
ยิ้มให้คนทางโลกร้องให้กับตัวเอง
ตัวเอง
เออ
ของพี่โอ๊ตค่ะ
คำต่อไปค่ะ ดาว
หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง
หนูจะร้องเพลงนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวฉันนึกก่อน
ไม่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 ดีแล้ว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 
ไม่ไม่ เอาใหม่โอ้ดาวไร้ค่าไร้ราคีขาวช่างงามล้ำค่าสุเทพวงศ์คำแหง
อุ้ย หลิงรู้จักหลิงรู้จักเพลงนี้เคยฟังอ่ะ
อะ
หนูดาวเป็นลูกสกบจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ไถไร่ไถนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่น
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
คืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง
หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง
หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง
อยู่ล้านดวงฉันขอได้ไหมสักดวงที่
อะไรนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดาวของคริสติน
ใช
ดาว่
나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야.
ของคริสติน
อ่าคำต่อไปนะคะ
อืม
หัวใจ
ใจ
หัวใจ
เธอรู้ไหมหัวใจของฉันมันเธอทุกเรื่องราว
อย่ามามาดำน้ำใส่ฉันสิ
มีปะ มีปะ
เดี๋ยวฉันก็ยังหัวไม่โผล่เลยมีไหมอะ
มีใช่ไหม ในในหัวใจของเพลงตัวเองอะมีใช่ไหม เธอรู้ไหมหัวใจของฉัน
เออเออมีเพลงนี้
ฮันนี่
มีจริงด้วยเหรอ
อะไรนะ
คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวเจนนิเฟอร์คิม
หัวใจ
หัวใจอยู่ตรง
หัวใจอยู่ตรงไหน
ไหนนะเอาใหม่สิ
มีหัวใจตรงไหนไม่มี
ไม่มีเหรอ
อีกทีสิ
เธอรู้ไหมหัวใจของฉันมันไม่ลืมทุกเรื่อง
มันกำลังบอกเลย
เธอรู้ไหมหัวใจของฉันมันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่
หัวใจ
ตัวร้องอย่างนี้เหรอได้ยินไหมหัวใจฉัน
ฉัน
ได้ยินไหม
ได้ยินไหมเอาใหม่
ใจฉัน
อ๋อ
ได้ยินไหมหัวใจฉันมันกำลังบอกรักรักเธออยู่เอาเร็วๆ
เออ ลองซะแบบ
ร้องแล้วไปไหนเพลงอะไรอะฉัน
ได้ยินไหมหัวใจฉันมันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเธอเธอเอาไปใครได้รู้
อ่า
เพลงอะไรหัวใจ
อุ้ยหลิงก็รู้จักอยู่นะ
เออ อ่าบอกเลยอ่ะ
หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้หัวใจนี้
เออยังไงร้องยังไงนะ
รักเอ่ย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 รักอยู่ไหน
อ่ะตามแม่แล้วค่ะ
หัวใจกระดาษไหมแม่
เธอหัวใจกระดาษ เธอหัวใจกระดาษเบาๆก็ขาดเบาๆก็ปลิว อาอูดอูด
อู
อูทธนะ ธนาธร
อูธนากร
อูดฮะ
อูธนาธร
อูธนาธรอืมอืมอืม
อูธนาธร
โอเคค่ะ อีกคำหนึงค่ะ เธอค่ะ
เธอเธอทั้งนั้น
กรุ๊ปไรเดอร์
กรุ๊ปไรเดอร์เธอทั้งนั้น
กรุ๊ปไรเดอร์ เธอทั้งนั้น
แน่
อันนี้ก็กรุ๊ปไรเดอร์
เธอ เธอคือ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน
ความจริงในความฝัน
อ่ะ
เธอคือทุกสิ่ง
ในความจริงในความ
ในความจริงและความฝันคือทุกอย่าง
อืมเพราะด้วยโอมค็อกเทลใช่ไหมเธอรู้หรือเปล่าว่ามันเจ็บปวดร้าวและทรมานใหม่เจริญปุระ
โอ้
เหลือน้องออมแล้ว
น้องออมจัดไป
เธออะไร
อยากให้เธอได้สนใจมันร้องว่าไงนะพี่โทษที หนึ่ง อยากให้เธอได้รู้ใจกันสักครั้งที่คอยจ้องตาก็หวังเพียงแค่เธอฟังเสียงใจของฉันมันคิดกับเธอยังไง
เอ
เฮ้ย
เพลงใครคะเนี่ยเพลงใครคะเนี่ยเพลงออมกรณ์นภัสค่ะ
เฮ้
เพลงประกอบเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเพียงเธอค่ะชื่อระยะไกลของดวงจันทร์ค่ะ
ย
อืมเพราะ
เออ
แม่หนูต้องฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
มากเลย
เดี๋ยวจะไปร้องเดี๋ยวจะไปหัดร้อง
มันเป็นเพลง มันเป็นซิงเกิลแรกของหนูเลยนะแม่
ร้องว่าอะไรนะ
แม่มีกี่กินซิงเกิลแล้ว
ฮะ
ยาวเลย
ยาวเลยทีนี้
ยาวเลยทีนี้
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ไปแล้วนะคะอยากรู้ว่าเราจะขยายไปถึงขนาดไหนให้ดู อี พี เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่คิม อี พี นี้ให้จบสนุกแน่
ฝากด้วยนะคะกินอยู่กับปากปากอยู่กับคิม
ฟังด้วยนะ
รายการใครวะ
โอเค
โอเค
ปาด